ทุกวันนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราทำธุรกรรมอะไรก็ตามแต่ก็คือบัตรประชาชนนะคะดังนั้นเราเองก็ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนติดบ้านเอาไว้และหลายคนนะคะก็เลือกที่จะขีดคร่อมสำเนาบัตรประชาชนนะคะเพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพที่อาจจะเอาสำเนาของเราไปทำธุรกรรมอะไรที่จะส่งผลร้ายกับตัวเราในอนาคตใช่ไหมคะแต่เชื่อหรือไม่ว่าหลายคนยังขีดคร่อมแบบไม่ถูกวิธีเท่าไหร่นะคะและนั่นนะคะจะทำให้เราไม่สามารถนำสำเนาบัตรประชาชนนั้นไปบังคับใช้ได้ตามกฎหมายค่ะวันนี้มี Money ก็เลยเลือกหยิบเอาวิธีการนะคะที่จะขีดคร่อมสำเนาบัตรประชาชนแบบถูกวิธีแล้วก็ง่ายแสนง่ายมาฝากคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะต้องขีดเส้นคู่ขนานคร่อมบนตัวสำเนาค่ะซึ่งจะเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพนำไปใช้ประโยชน์ได้ข้อ 2 คือต้องระบุวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ให้ชัดเจนภายในเส้นคู่ขนานนั้นนะคะอย่างเช่นเพื่อเปิดบัญชีเท่านั้นหรือเพื่อประกอบการกู้เงินกับธนาคารเอเท่านั้นเป็นต้นค่ะ ต่อมาต้องระบุวันเดือนและปีที่เอกสารให้ชัดเจนด้วยนะคะว่าใช้ในวันไหน และเขียนรับรองสำเนาถูกต้องลงลายมือชื่อนะคะทั้งตัวบรรจงพร้อมๆกับลายเซ็น แล้วก็ต้องเขียนข้อความทั้งหมดทับลงบนสำเนาด้วยนะคะต่อมาค่ะอย่าลืมเขียนเครื่องหมายชาร์ปนะคะหรือว่าดอกจันหรือสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่ปิดหัวท้ายไว้ป้องกันการไปเพิ่มหรือเติมข้อความในภายหลังแล้วก็ต้องระวังนะคะไม่เขียนตัวหนังสือทับบริเวณสาระสำคัญของสำเนาเอกสารที่น่าสนใจคือหลายคนไม่ทราบนะคะว่าควรจะใช้ปากกาหมึกสีดำเท่านั้นถึงจะปลอดภัยที่สุดค่ะเพราะว่าเครื่องถ่ายเอกสารบางเครื่องสามารถถ่ายเอกสารโดยดึงหมึกสีน้ำเงินออกได้เหลือเฉพาะข้อความของบัตรประชาชนทำให้มิจฉาชีพเซ็นเอกสารบัตรประชาชนนั้นแทนเราได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะต้องเก็บบัตรประชาชนไว้กับตัวอย่าไปให้ใครหรือว่าฝากใครไว้นะคะแต่ถ้าบัตรประชาชนหายสมัยนี้ไม่ต้องไปแจ้งความแล้วนะคะสามารถไปทำใหม่ได้เลยเพียงแต่เตรียมเอกสารนะคะที่มีรูปของเราที่ออกโดยราชการอาจจะเป็นหนังสือเดินทางหรือไม่ก็สำเนาทะเบียนนักเรียนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นนะคะถ้าใครไม่มีเอกสารเหล่านี้ที่ออกโดยราชการก็สามารถที่จะไปให้ผู้ที่เป็นเจ้าบ้านหรือคนที่น่าเชื่อถือรับรองให้กับเราก็ได้เช่นเดียวกันเสียค่าทำบัตรประชาชน 20 บาทนะคะแล้วก็สามารถทำได้ทุกเขตทั่วประเทศเลยค่ะ